ไปที่เกาะเต่าครับนักท่องเที่ยวต่างชาติจุดอาบแดดลงทะเลหันมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเลยครับ ที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งยุโรปอเมริกาอังกฤษได้อยู่กิจกรรมอาบแดดลงเล่นน้ำในทะเลออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์เต็มถนนหน้าท่าเรือเกาะเต่านะครับซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ค่ะ
ทางด้านของนางลำลึกอัศวชินนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเกาะเต่ากล่าวว่าการท่องเที่ยวสงกรานต์ปีนี้ถือว่าคึกคักมากนะครับหลังจากงดกิจกรรมมา3 ปีจากโควิด -19 โดยยอดจองห้องพักช่วงสงกรานต์ตอนนี้เต็มทุกแห่งครับ
และตั้งแต่มีงานฟูลมูนปาร์ตี้เกาะพะงันนะคะเมื่อวันที่ 5 เมษายนรวมทั้งเทศกาลท่องเที่ยวเกาะเต่าเมื่อวันที่ 7-9 เมษายนที่ผ่านมาทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่อยู่ยาวมาจนถึงวันสงกรานต์เพื่อรอเฉลิมฉลองและเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานเชื่อมั่นว่าการจัดปฏิทินการท่องเที่ยวต่อเนื่องเช่นนี้นะคะจะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นมีความประทับใจและจะกลับมาเยือนเกาะเต่าอีกครั้งค่ะ มาดูภารกิจของตำรวจท่องเที่ยวกันบ้างนะคะตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยก็ตรวจเข้มพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์พร้อมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยพร้อมด้วยตำรวจชุดสายตรวจรถยนต์เจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจรถจักรยานยนต์และเจ้าหน้าที่ชุดช่วยเหลือลงพื้นที่ออกตรวจตราและดูแลความเรียบร้อยบริเวณด้านหลังห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเกาะสมุยถนนเลียบหาดเฉวงซึ่งเป็นสถานที่จัดกิจกรรมสงกรานต์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติเพื่อดูแลความเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ
จากการลงพื้นที่เบื้องต้นพบว่าบรรยากาศการเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวบริเวณเกาะสมุยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับไม่พบการเล่นน้ำที่มีความเสี่ยงก่อให้เกิดอันตรายทางนี้ได้ประชาสัมพันธ์ช่องทางการรับความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยวผ่านสายด่วน 1155 และแอปพลิเคชัน Tourist I Love You เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับความช่วยเหลือที่รวดเร็วครับ ส่วนที่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนายมนตราพรหมศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยผู้อำนวยการททท.สุราษฎร์ธานีประธานหอการค้าสุราษฎร์ธานีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวัดประดู่และภาคเอกชนครับร่วมกันเปิดงานสุราษฎร์ธานีสงกรานต์เฟสติวัล 2023 สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวและอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันดีของไทยครับ
โดยไฮไลท์ของงานนะคะอยู่ที่การตั้งจุดเล่นน้ำและปาร์ตี้โฟมรวมทั้งคอนเสิร์ตสุดสนุกค่ะจากนักร้องและศิลปินซูเปอร์โซนิกท่ามกลางแฟนคลับและนักท่องเที่ยวแห่เที่ยวงานกันอย่างคับคั่งนะคะช่วยสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวให้กลับมามีสีสันและสนุกสนานอีกครั้งอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นและคนในพื้นที่ได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศในหลายพื้นที่ที่เรานำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ
ใช่ค่ะ